ด้วยกันนะคะไปพร้อมๆกันนะคะว่า ร่างพรบคู่ชีวิตนะกับ ร่างพรบสมรสเท่าเทียมที่ว่าเนี่ยนะคะคือมันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างอย่างไรนะคะหรือว่าในมุมมองของกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกันทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะกับคุณอัญชนาสุวรรณานนท์ที่ปรึกษาสมาคมเพศวิถีศึกษานะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องช่วยให้ จูนกันก่อนสักนิดนึงนะคะว่า ร่างพรบ ร่างพรบคู่ชีวิตนะคะกับพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะคะ มันมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ
เอ่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้อันนี้มันอาจจะยาวแต่เอาสั้นๆก็คือความแตกต่างก็คือพรบคู่ชีวิตเป็น
อือหือค่ะ
พระราชบัญญัติแยกต่างหากอีกฉบับหนึ่ง
ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะกำกับหรือรับรอง การจดทะเบียนคู่ชีวิตของคนเพศเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้คือดิฉันพูดถึง เอ่อสิ่งที่ดิฉันเข้าใจและได้รับข่าวสารมาจน เอ่อเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยร่างที่ทางคณะรัฐมนตรีได้
ค่ะ
อนุมัติเมื่อวานว่าจะนำเสนอต่อรัฐสภาเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ยังไม่มีการ ได้เปิดเผยหรือแชร์ให้กับประชาชน
อืม
เคยมีร่างก่อนหน้านี้แล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นแล้วรัฐบาลก็บอกว่าจะไปศึกษาและปรับปรุงต่อ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยประชาชนยังไม่ได้รับทราบนะคะดิฉันก็ไม่ได้รับทราบทีนี้พูดจากฐาน ร่างที่เคยได้เห็นมานะคะ
ค่ะ
ค่ะหลักการของร่างนั้นก็คือเพื่อให้
ค่ะ
ผู้ที่คู่ที่เป็นเพศเดียวกันสามารถจดทะเบียน เพื่อเป็น
ครอบครัว ครอบครัว
ไม่ใช่นะเขาไม่ได้บอกเป็นครอบครัวนะคะเอ่ออันนั้นคือบอกว่าเพื่อให้เป็นคู่ชีวิต
ค่ะ อืม คู่ชีวิตอืม
นะคะซึ่งก็มีสิทธิ์และความรับผิดชอบ ต่างๆซึ่งใส่ไว้ในบางมาตรานะคะ
ค่ะ
อันนี้มันมีความแตกต่างจาก เออเมื่อกี้คุณพูดถึงเลยนะคะเอ่อการแก้ไขประมวลแพ่งและพาณิชย์นะคะ
พรบ ใช่ค่ะค่ะ
ซึ่ง เอ่อเรียกสั้นๆขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าปปปพนะคะก็คือประมวลแพ่งและพาณิชย์อันนี้มันเป็นกฎหมายหลักในการกำกับเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อชีวิตประชาชนที่เป็นเรื่องของระหว่างประชาชนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของมันจะมีหลายบทหลายบับและในนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ กำหนดว่าใครสามารถสมรสกับใครได้เมื่อสมรสแล้วความรับผิดชอบต่อกันมีอะไรบ้าง แล้วก็จะรวมไปถึงในเรื่องของการครอบครองทรัพย์สินร่วมกันเรื่องของการ สิทธิที่จะได้รับตามกฎหมายด้านต่างๆเมื่อเป็นคู่ สมรสนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีเรื่องของการนับญาติ ซึ่งสังคมไทยเราก็มีเรื่องของการนับญาติอยู่ใครเป็นพ่อแม่พอลูกมี คู่ที่แต่งงานสมรสไปก็จะมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อกันและมีชั้นลำดับชั้นในกฎหมายไทย ที่จัดไว้ว่า ถ้าคนที่ไม่ได้ สมรสนะคะทุกอย่างนี้ก็คือจะต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่ อย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ในขณะที่ถ้าคนที่สมรสแล้วอันดับแรกเลย เอ่อเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับความเป็นความตายความเป็นอยู่หรือทั้งหลายแหละก็ต้องหันไปหาคู่สมรสก่อน
อืมค่ะ
นะคะอันนี้มันเป็นประเด็นหลักเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อนี่คือข้อแตกต่างเริ่มต้นของสองฉบับนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะหมายความว่าในส่วนของกฎหมายพรบคู่ชีวิตอันนี้คือคือ รับรองชัดเจนไหมคะหรือว่าในในด้านคือในด้านที่เขาไม่ยอมรับหรือว่ามองมองว่าในฝั่งของก้าวไกลเขาบอกว่าพรบคู่ชีวิตเนี่ยคือทำให้ ทำให้การ ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับ กลายเป็นชนชั้นสองที่ถูกแบ่งแยกออกมาตรงนี้คือมันตรงจุดไหนล่ะคะที่มันยังไม่ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะขออธิบายอีกนิดนึงนะคะคือ
ค่ะ
เอ่อขอย้อนหลังนิดนึงก็คือว่าสังคมไทยเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยอคติและความเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะคะแล้วก็มีเรื่องของการตีกรอบเอ่อไม่ว่าความเป็นหญิงเป็นชายควรจะทำตัวยังไงแต่งตัวยังไงเอ่อเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อที่มา
ค่ะ ค่ะ
ตีกรอบการดำเนินชีวิตและโอกาสของคนในหลายๆด้านนะคะแต่นี้ถ้าในด้านของวัฒนธรรมความเชื่อในเรื่องของความเป็นหญิงและชายและก็ความเชื่อในเรื่องของการสมรสและคู่ชีวิตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
บีบไปมองเฉพาะเรื่องของคู่ระหว่างต่างเพศเท่านั้นนะคะอันนี้คือเป็นมาจนมาถึงปัจจุบันแต่ว่ามันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่ม
อืม
ระเบียบ ความคิดเหล่านั้นเริ่มอ่อนลงนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายเนี่ยยังไม่ปรับไปสู่ความเป็นจริงของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วหลายๆครอบครัวพ่อแม่ก็ยอมรับลูกที่จะสมรสหรือว่ามีชีวิตร่วมกันกับคนเพศเดียวกันเสมือนลูกที่แต่งงานกับเพศตรงข้ามเหมือนกัน
อืม
อันนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นจริงอยู่ในสังคมไทยแต่ว่ากฎหมายที่กำกับในเรื่องนี้ยังไม่เปลี่ยนงั้นที่ฉันก็เลยอยากจะมองว่า อยากจะให้ไปมองที่รากของปัญหานะคะ
ค่ะ
รากฐานของปัญหาเนี่ยมันมีสองส่วนก็คือวัฒนธรรมความเชื่อที่ทำให้คนเราไม่ได้รับสิทธิที่เท่ากันและเข้าไม่ถึงอันที่สองก็คือกฎหมายที่กำกับตามระบอบความเชื่อนั้นที่ไม่ให้สิทธิ์ คนอย่างเท่าเทียมกัน
อือฮึ
แล้วกฎหมายนั้นนะก็คือประมวลแพ่งและพาณิชย์นะคะ
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าปัญหา ต้นตอมันคือประมวลแพ่งและพาณิชย์
อือฮึ
แล้วก็ถ้าในแง่ของการสมรสนี่ก็คือมาตราหนึ่งสี่สี่แปดคนที่ตามข่าวบางอันอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามาตราหนึ่งสี่สี่แปดนี่จะพูดถึงว่าเมื่อชายและหญิงอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์สามารถ จดทะเบียนสมรสกันได้
อือฮึค่ะ
นะคะ อันนี้สิบเจ็ดปีนะแต่ว่ามันก็จะมีมาตราถัดไปที่จะบอกว่าในกรณีที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีต้องให้พ่อหรือแม่ เอ่อต้องให้ผู้ปกครองมาเอ่อรับรองการจดสมรสนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือรากฐานเริ่มต้นเลยที่กำกับอยู่ในกฎหมาย
อือฮึค่ะ อือฮึ
ถ้าอันนั้นเป็นตัวต้นของปัญหา
ค่ะ
แล้วก็มาตราอื่นๆตามมาเนี่ย บางข้อก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่หลายๆข้อเป็นปัญหาเนื่องจากฐานรากของมันก็คือบอกว่าชายและหญิงเท่านั้นอันนี้ค่ะ
อืม
คำถามของดิฉันคือว่าแล้วทำไมเราถึงไม่แก้ที่ตัวรากของปัญหา
อือฮึ
จากคำว่าชายและหญิงสมรสกันได้ก็เป็นบุคคลสองคนสามารถสมรสกันได้
อืมค่ะ
ยิ่งสมัยนี้นะคุณใครๆเขาก็คือไม่ได้ติดอยู่กับการเป็นเพศใดเพศหนึ่งด้วยซ้ำไป
ค่ะ
มันมีความเลื่อนไหลมันมีทางเลือกที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเขาเองเขาอาจจะได้รับสูจิบัตรเป็นเพศหนึ่งแต่จริงๆเขารู้สึกหรือเป็นอีกเพศหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกำกับด้วยซ้ำไปว่าเพศไหนเพศชายหรือหญิงแต่เรามองว่าเรายอมรับการสมรสและการสร้างครอบครัวจากคนสองคนไม่ว่าเขาจะเพศไหนคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรแต่ว่าถ้าเขาต้องการสมรสกัน
อืม
ก็ให้เขามีโอกาสตรงนี้แล้วก็ไปแก้ที่รากฐานก็คือตัวประมวลแพ่งและพาณิชย์นะคะแล้วก็มันก็จะมีอีก
อืม อือฮึ
อีกประมาณหกเอ่อประมาณ มันจะแก้เล็กๆนะคะมันจะมีมาตราอื่นๆที่คล้ายๆเป็นผลพวงตามมาเพื่อเพื่อให้เชื่อมโยงกันได้ชัดเจนเนี่ยก็แก้ตามกันไปมันก็จะจบเรื่องก็หมายความว่าเราจะมีกฎหมายที่ก้าวหน้าและเข้าใจความเป็นไปของสังคมในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ชายและหญิงที่ต้องการสมรสและสร้างครอบครัวได้รับความเดือดร้อนอะไรค่ะ เขาก็ยังสมรสและสร้างครอบครัวได้เหมือนเดิม
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเป็นพี่น้องกันอายลองคิดดู
ค่ะ
พี่น้อง แม่มีลูกชายสองคนคนหนึ่งแต่งกับผู้หญิง คนหนึ่งแต่งกับผู้ชาย อ่าเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราได้การแก้กฎหมายที่เกิดความเท่าเทียมกันทุกคนแบบนี้นะคะก็หมายความว่า
ค่ะ
ลูกเขยและลูกสะใภ้ที่ได้มา ก็มีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับครอบครัวพ่อแม่และพี่น้องคนอื่นๆไม่แตกต่างกันไปค่ะ
อืม ค่ะอ๋อ
แต่มันจะงงถ้าคุณไปทำ
<chuckles>
พระราชบัญญัติแยกต่างหากเป็นคู่ชีวิต
ค่ะ
เนาะแล้วเสร็จแล้ว ลูกชายคนที่แต่งกับผู้หญิงก็จดทะเบียนสมรส ตามประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสี่สี่แปด
ค่ะ
ลูกผู้ชายที่มี คนรักเป็นผู้ชายต้องการจดทะเบียนเช่นกันแต่จดทะเบียนสมรสไม่ได้ไปจดทะเบียนคู่ชีวิต
อ
แล้ว
ืม
พอเป็นคู่ชีวิตแล้วคุณแม่ของฝ่ายผู้ชายจะเป็นอะไรคะ เป็นแม่สามีหรือเป็นแม่คู่ชีวิตหรืออะไรแล้วการจัดแจงในเรื่องต่างๆเนี่ยเท่ากับ
อืม
คนในครอบครัวเดียวกันเนาะ เราจะต้องใช้กฎหมายกี่ตัวในการมาเอ่อ
ค่ะ
สร้างให้ความเป็นธรรมคือเวลาคนอยู่รักกันดีไม่มีปัญหาหรอกแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าแต่ว่าชายและหญิงแต่งกันก็ยังเลิกคู่เพศเดียวกันแต่งกันก็อาจจะเลิกก็ได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วคุณจะใช้กฎหมายไหนมากำกับ เอ่อข้อโต้แย้งระหว่างกัน
ค่ะ
ของคนในครอบครัวค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
อืมค่ะก็คือหมายความว่าอ่ะก็อยากจะอ่าสิ่งที่น่าจะไปแก้ที่พื้นฐานเลยก็คือไปแก้ที่ปภพ
อืม
ไปแก้ที่
ที่ต้นตอของมันใช่ค่ะ
ที่ต้นตอของมันเลยโดยที่ไม่ต้องมาอ่ามีการร่างเงื่อนไขกฎหมายพรบคู่ชีวิต
ใช่
ต่างหากออกมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ย
และที่เท่าที่ดิฉันไป
ค่ะ ค่ะ
อ่านร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตเนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไปยกข้อความจากมาตราบางมาตราในประมวลแพ่งและพาณิชย์เอามาใส่ในร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิต
อืมค่ะ
แล้วทำไมต้องไปยืมมาคุณก็ไปแก้ในตัวนั้นแล้วมันก็อยู่ในนั้นไปเลย
อืม
ไม่ต้องดูสองฉบับแล้วถ้ามีข้อโต้แย้งกันอยากจะทราบว่าศาลท่านจะใช้กฎหมายไหนในการพิจารณา ต้องใช้กฎหมายสองฉบับเหรอ
โอ้ ค่ะ
แล้วมันจะไม่งงเหรอ คิดว่าเรื่องนี้เอ่อเอ่อสำนักงานกฤษฎีกา
อืม
ทราบดี
ค่ะ
ว่าความยุ่งยากในการนำกฎหมายนี้ไปใช้ถ้าออกมาเป็นคนละฉบับ
อืม
เนี่ยมันยุ่งยากแค่ไหน มันสับสนมากอันนั้นเป็นอันที่หนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือ แล้วเราจะไปจดที่ไหน
อืม
ธรรมดาคนเราก็ไปอำเภอทำทุกอย่างเรื่องพวกนี้ก็ที่อำเภอ
อือฮึ
แต่เท่าที่สดับฟังมาเนี่ยเหมือนกับว่าเรื่องนี้จะไปขึ้นอยู่กับกรมคุ้มครองสิทธิ์
อือฮึ
กระทรวง ยุติธรรม
อือฮึ
ซึ่งหมายความว่า อาจจะต้องไปจดทะเบียนคู่ชีวิตอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วดิฉันก็อยากรู้ว่าจดทะเบียนเสร็จแล้วแล้วในทะเบียนบ้านในเอกสารอะไรต่างๆของดิฉันจะเป็นยังไง
อืม
ดิฉันก็มีแฟนผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆก็จดทะเบียนแล้วแต่จดทะเบียนภายใต้กฎหมายจดทะเบียนของประเทศเขาซึ่งเป็นคนอังกฤษก็เลยได้จดสมรสนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามาเมืองไทยก็ไม่มีความหมายอะไรอีก
โอ้
แล้ว ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าแล้วพรบคู่ชีวิตน่ะ เออจะรับรองดูแล แฟนของดิฉันที่เป็นคนต่างชาติเสมือนที่กฎหมาย เอ่อปปภ.ดูแลคู่สมรส
ค่ะ
ของคนต่างเพศ หรือเปล่า
อื
คิดว่าไม่นะคะ
ม โอ้ค่ะโอ้ค่อนข้างจะมีแบบว่ารายละเอียดรายละเอียดพอพอสมควรเลยนะคะทีนี้เนี่ยคือถ้าจะให้อ่า เอ่อเอ่อเล่าให้เราฟังถึงว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นหาก หากสามารถที่จะผ่านร่างพรบเหล่านี้ไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพรบคู่ชีวิตหรือว่าซึ่งตอนนี้ก็คือครม.ก็อนุมัติร่างนี้ไปแล้วก็เข้าสู่ที่ประชุมของสภา เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับกลุ่ม แอล จี บี ที ทั้งหลายหรือว่า กลุ่มกลุ่มที่ รักเพศเดียวกันเนี่ยนะคะ สิทธิ์ที่เพิ่มเติมมาที่เรามีอยู่แล้วจริงๆแล้วเราก็มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะถูกต้องตามกฎหมายอะไรได้บ้างที่มันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คืออันนี้ ถ้า เปรียบเนี่ยมันอาจจะต้องเปรียบสองฉบับเพราะว่ามันมีเอ่อฐานการแก้ไขที่ต่างกันนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นประมวลแพ่งและพาณิชย์หรือปปภเนี่ย
ค่ะ
แล้วไปแก้ในตัวปปภเนี่ย
ค่ะ
ก็หมายความว่า อะไรก็ตามที่คู่สมรสได้รับอยู่ณปัจจุบันหรือเข้าถึงได้
อืม
นะคะคู่สมรสเพศเดียวกัน
ค่ะ
หรือจะเพศใดก็ตามคือบางทีก็มีคน ให้อัตลักษณ์ของตัวเองแตกต่างออกไป
ค่ะ
อันนี้ ก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยค่ะ
อืม
ก็คือ เอ่อเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมีการสร้างครอบครัว
ค่ะ
ของตัวเองที่เป็นรุ่นลูกแล้วก็ยังเชื่อมโยงกับพ่อแม่และพี่น้องคนอื่นๆไม่แตกต่างกันกับ เอ่อคู่สะใภ้หรือ
ค่ะ
เอ่อเขยนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อพรบคู่ชีวิตนะคะ
ค่ะ
มันต้องมีขั้นตอนด้วยนอกเหนือจากการขั้นตอนการจดทะเบียนอาจจะไม่เหมือนไม่น่าจะเหมือนกับการจดทะเบียนสมรสนะคะอันที่หนึ่งอันที่
ค่ะ อืม
ซึ่งบริการอาจจะเข้าเข้าถึงหรือเปล่าไม่ทราบอันที่สองก็คือในแต่ละมาตราที่จะ อันนี้เข้าใจนะคะว่าคนที่ร่างพยายามให้สิทธิพยายามดูแลแต่ว่ามันยังต้องอยู่ภายใต้การตีความ
ค่ะ อืม
นะคะ เออมันไม่ได้เป็นพรบ
อืม
เพราะว่ามันคำว่าคู่ชีวิตเนี่ยไม่มีอยู่ในระบบกฎหมายไทยนะคะ
ค่ะ อืม
คู่สมรสเนี่ยมันเป็นคำที่รู้กันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ต้องเป็นการให้คำนิยามใหม่ขึ้นมาภายใต้พระราชบัญญัตินี้และเมื่อ เอ่อสมมุตินะคะสมมุติอดิฉันจดทะเบียนกับแฟนดิฉันใช้ได้ใบคู่ชีวิตมาแล้วเนี่ยถ้าดิฉันเป็นข้าราชการแล้วเดินเข้าไปที่กพแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้ดิฉันก็มีคู่ชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่ชีวิตดิฉันจะได้รับสิทธิ์เสมือน คู่สมรสหรือเปล่า
อืม
มันต้องมีการตีความด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากพเนี่ยถูกกำกับโดยกฎหมายกพที่เป็นเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์และการ กำกับข้าราชการ เอ่อก็จะมีว่ากพให้สิทธิ์ต่อคู่สมรส
อืม
ที่จะได้รับสิทธิ์ในฐานะคู่สมรสพ่อแม่ของข้าราชการอ่าแต่ว่าถ้าดิฉันบอกว่าดิฉันมีใบแล้วอะเป็นคู่ชีวิตอะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่อยู่ในกฎหมายกพนะคะ
ค่ะ <chuckles>
และเช่นเดียวกันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนี้กับในกฎหมายอีกจำนวนมากมายในประเทศไทย
อืม
ที่ไม่รู้จักคำว่าคู่ชีวิต สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าประกันสังคมไม่ว่าสังคมสงเคราะห์ไม่ว่าเรื่องต่างๆที่จะเข้าไปเพื่อประสานกับรัฐเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
รัฐไม่รู้จักคำว่าคู่ชีวิต
อืม
แล้วกำกับเรื่องเหล่านั้นกำกับโดยกฎหมายแต่ละตัวซึ่งไม่ใช่กฎหมายปปภด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องภาษีรัชดากรพรบรัชดากรอะไรพวกนี้ก็จะกำกับ มีเรื่องข้อกำกับของตัวเองซึ่งกำกับไว้กับคู่สมรส
อืม
คำว่าคู่สมรสไม่มีคู่ชีวิตค่ะ
ค่ะ
ฉันก็เลยตั้งคำถามว่านักกฎหมายคนที่กำลังเสนอกฎหมายเนี่ย คุณจะทำยังไงเมื่อถ้าแม้แต่กฎหมายผ่านจะเกิดความสับสนอลเวงกันมากเลยนะ
อืม
แล้วดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าดิฉันจะได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนอื่นหรือเปล่า พูดตรงๆนะคะไม่ได้อยากได้สิทธิพิเศษ
ค่ะ
ไม่ได้อยากได้สิทธิ์มากกว่าใครหรือคู่คนอื่นแต่เพียงอยากได้สิทธิ์ที่เท่ากัน
ค่ะ
ไม่น้อยกว่านั้นแล้วก็ไม่มากกว่านั้น
อือหือค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราได้ข้อมูลเยอะเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าอย่าง